ฝันเห็นเต่าทะเล ช่วงนี้ระวังทรัพย์สินจะเสียหาย ให้ระวังการปวดข้อกระดูกปวดหลัง ความเจริญของคุณจะมาจากความอ่อนน้อมถ่อมตนกับคนที่มีอายุมากกว่า ความรัก คนโสดมีเพื่อนแปลกหน้าใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอ ทำให้ไม่เหงาใจ ไม่ควรเปิดใจรับใครใหม่ๆในตอนนี้ เพราะอาจจะทำให้คุณคิดมากได้ จะมีคนมาทำให้คุณรู้สึกสดชื่น แต่ก็ยังไม่ใช่คนที่คุณหวังไว้ ดวงการเงินการงาน ระวังคำพูด เพราะอาจจะทะเลาะกับหัวหน้า หรือเพื่อนร่วมงาน และลูกน้องได้ เรื่องของการงานอาจมีเรื่องต้องคอยแก้ปัญหาอยู่บ่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น สำหรับคนที่ทำอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัว ในเดือนนี้เป็นเดือนที่กำไรงาม มีเกณฑ์ได้ขยับขยายกิจการ เลขนำโชค 1 07 219 797
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ